สวัสดีครับ ผมธนา TDD AUTO ครับ คันนี้ Ford Ranger Raptor Next Gen นะครับ ติดตั้งไฟ Baja Design บริเวณซ่อนตรงกระจังหน้าเลยนะครับ โดยใช้จุดยึดของตัวรถและสร้าง Bracket ขึ้นมา สำหรับไฟรุ่นนี้ โดยการปรับเซตนะครับ ให้ไฟไม่เลยกันชนหน้าครับ ไฟตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็กำลังความสว่างนะครับ ถือว่าสุดๆ เดี๋ยวจะออกไปเปิดเทสให้ดูกัน อันนี้ให้ดูในส่วนของการติดตั้งก่อนนะครับ จะติดตั้ง เจาะกระจังหน้านะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไป ในตำแหน่งของตัวรถ การเปิดปิดไฟตรงนี้จะใช้สวิตช์ Auxiliary ของ Ford นะครับ ที่มีมาให้อยู่แล้วในตัวรถ แล้วก็ต่อสายไฟจากจุดที่เชื่อมต่อ เดี๋ยวผมพาไปดูในรถในจุดที่ใช้เปิดปิดไฟตรงนี้ครับ ที่ด้านบนหลังคานะครับ ตำแหน่งนี้ จะมี Auxiliary Switch นะครับ ทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับ ซึ่ง จุดที่ผมนำไปเชื่อมต่อนะครับจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ หก ตำแหน่งที่ใกล้คนขับตรงนี้นะครับ การเปิดปิดตรงนี้สำหรับ เอ ยู เอ็กซ์ หก นะครับ จะต้องสตาร์ทรถ ถ้าเราไม่สตาร์ทรถนะครับ มันจะเปิดไม่ได้นะครับ แบบนี้ เปิดไปก็จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนสตาร์ทรถครับ พอสตาร์ทรถแล้วนะครับ ที่แผงสวิตช์ตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะขึ้นมาว่าพร้อมใช้งาน การเปิดใช้งานไฟตรงนี้ก็เพียงแต่เปิด เปิดเลยนะครับ จะมีไฟสีส้มขึ้นมาตรงนี้ ก็คือ output ของ ชุด ชุด Auxiliary Switch ตัวนี้ครับ ก็จะ ไปเปิดให้ไฟทำงานนะครับ นะไฟสว่างมากครับ Baja Design เป็นแบรนด์ของ อเมริกานะครับ กล้องมันจะ drop แสง auto นะครับ สวยงามครับ การใช้สวิตช์ Auxiliary ตัวนี้ก็จะทำให้เราไม่ต้องเดินสายไฟออกไปที่ด้านนอกรถนะครับ ถ้าถ้าเราดับเครื่องสมมติกรณีเราเปิดไว้นะครับ แบบนี้แล้วเราดับเครื่องเลย ไฟดวงนี้ก็จะดับไปด้วยนะครับ แล้วเมื่อเราสตาร์ทขึ้นมาโดยที่เราเปิดสวิตช์ไว้ ก็จะติดกลับขึ้นมาอีกครั้งเลยสำหรับตำแหน่ง Auxiliary Switch ของ Ford Raptor ครับ ดูแสงที่สะท้อนในกระจกนะครับ แรงมาก เดี๋ยวออกไปดูแสงที่ลงพื้นจริงๆกันครับ เมื่อสักครู่มันมืดนะครับ มาดูกันอีกครั้งนะครับ กับสวิตช์ Auxiliary ที่นำไปใช้เปิดปิดไฟ Light Bar ที่ด้านหน้านะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ ต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับสำหรับ AUX หก ช่องนี้ ถึงจะเปิดปิดได้ มาชมความสว่างของไฟ LED Light Bar Baja Design ครับ OnX หก ขนาด สามสิบ นิ้ว ติดตั้งใน Ranger Raptor ครับ แสงนี่พุ่งไประยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรนี่ได้แน่นอนครับสำหรับไฟรุ่นนี้ อันนี้แสงมัน drop ด้วยนะครับ ในกล้องตอนนี้ มาชมด้านที่เรายืนสวนกับไฟนะครับ เต็มๆครับ หน้ามืดครับ เป็นไฟที่เปิดในทางปกติทั่วไปไม่ได้แน่นอนครับ ใช้สำหรับเข้าป่าทางลุยออฟโรดเท่านั้นครับ